ผู้นับถือศาสนาฮินดูจะมารวมตัวกันที่วัดถ้ำบาตูซึ่งตั้งอยู่ชานเมือง เมื่อตะวันลับฟ้า พวกเขาก็จะเริ่มเข้าพิธีที่ชวนขนหัวลุก เสียงกลองเคาะไปตามจังหวะ ผู้มีจิตศรัทธาก็สวดมนต์ถวายพรแด่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ ผู้ที่มาไถ่บาป จะเหมือนกับถูกสะกดจิต หรือเหมือนกับถูกผีเข้าสิง พวกเขาใช้เวลากว่าสิบวัน เพื่อเตรียมงานพิธีทางศาสนาในครั้งนี้ ในพิธีมีอาจารย์และผู้ช่วยดำเนินการ เมื่อได้เวลาทำพิธี ผู้ช่วยจะนำเหล็กแหลมหลายเล่ม ทิ่มแทงตามร่างกายของผู้มีจิตศรัทธา
信徒和
ผู้ศรัทธากับอาจารย์ร่วมมือกันดี โดยเฉพาะพวกญาติมิตร พยายามทำให้ผู้ถวายตนลืมโลกของตัวเอง อย่างนี้สามารถแยกความสนใจลดความเจ็บปวดไปได้ระดับหนึ่ง พวกเขาตั้งใจกราบไหว้ด้วยความศรัทธา มโนภาพได้เข้าถึงแดนสุขาวดี ถึงแม้ร่างกายได้รับความทรมาน ก็ไม่แสดงอาการเจ็บปวด อัฐิของผู้ตายเชื่อว่าสามารถทำให้บาดแผลไม่อักเสบ ฉะนั้นบางคนได้นำอัฐิของญาติมิตรผู้ล่วงลับ ผสมน้ำพอหมาดๆแล้วทาถูตามบาดแผล วิญญาณของญาติมิตรก็จะสิงอยู่ในร่างของผู้ศรัทธา เป็นการคุ้มครองอย่างหนึ่ง ทำให้บาดแผลไม่เน่าเปื่อย แต่บางคนรู้สึกว่าพฤติกรรมแปลกประหลาดอย่างนี้เป็นการหลอกตัวเอง ไม่เข้ากับหลักวิทยาศาสตร์ แต่ว่านี่คือความเชื่อของผู้ศรัทธา คนนอกไม่อยู่ในฐานะวิจารณ์ได้
每逢这个
เมื่อถึงเทศกาลนี้มีชายหญิงนับพันนับหมื่น ยินยอมทดสอบด้วยวิธีนี้ และในวันนี้พวกเด็กๆก็จะเข้าพิธีโกนผม เชื่อกันว่าทำอย่างนี้แล้วสามารถนำลูกตัวเองถวายให้กับเทพศักดิ์สิทธิ์อันสูงสุด และเทพศักดิ์สิทธิ์ก็จะคุ้มครองเด็กคนนี้ให้พ้นเคราะห์พ้นภัย นี่คืออำนาจของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เมื่อตะวันทอแสง หลายแสนคนรวมตัวกันชุมนุม ผู้ศรัทธาใช้เหล็กใช้ลวดชูแท่นบูชา ด้วยความศรัทธาอันแรงกล้า ก้าวขึ้นบันไดหินทีละขั้นทีละขั้น เพื่อเข้าไปในวัดกราบไหว้
听
ได้ข่าวว่าแท่นบูชาแบบนี้เบาที่สุดก็หนักหลายกิโล พฤติกรรมที่ไม่อาจคาดคิดอย่างนี้ทำให้น่าทึ่งยิ่งนัก ถ้าไม่ใช่เพราะแรงจูงใจของพลังศาสนา เกรงว่าคงต้านไม่ไหว บางครั้งก็ทำให้ชาวตะวันตก ทดสอบรสชาติอย่างนี้
有时候连西方人士
ด้วยความอยากรู้อยากเห็น
也会好奇的尝试一下这种味道。这种镇立的
พิธีกรรมศักดิ์สิทธิ์อย่างนี้จัดขึ้นในถ้ำแห่งหนึ่ง ผู้ศรัทธาหลั่งไหลกันมาที่หน้าแท่นบูชาไม่ขาดสาย ก่อนอื่นให้ผู้ช่วยของอาจารย์นำผู้ที่จะไถ่บาปออกจากกลุ่มฝูงชน จากนั้นก็ปลดเข็มที่ปักอยู่ตามร่างออกให้หมด อย่างนี้จึงจะสามารถไถ่บาปให้กับผู้มาไถ่บาปได้ จากนรกเดินสู่โลกของปัจจุบัน คนหนุ่มสาวที่ร่างกายแข็งแรง ก็สามารถเดินตามปกติ แต่ผู้ที่ร่างกายอ่อนแอก็จะทนไม่ไหว ต้องให้ญาติมิตรหามออกไป
经过一场
หลังจากผ่านพิธีกรรมที่มีเลือดอาบร่างแล้ว ทุกอย่างกลับสู่ปกติ ความจริงพฤติกรรมที่ชวนขนหัวลุกอย่างนี้สำหรับมนุษย์ทั่วไปแล้วเป็นเรื่องแปลกประหลาด แต่สำหรับผู้ที่ศรัทธาศาสนาฮินดูแล้วคงไม่ง่ายอย่างนั้น พวกเขาเชื่อว่าการทำอย่างนี้ไม่เพียงแต่สามารถล้างวิญญาณของมนุษย์ให้สะอาด ยังสามารถเพิ่มพลังและความกล้าไร้ขีดจำกัด